กราบสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิกกับเว็บไซต์ 333be.com นะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมเมื่อท่านเข้ามาสู่หน้าแรกของเว็บไซต์ 333be.com แล้วนะครับจะมีปุ่มสมัครสมาชิกอยู่ทางด้านบนนะครับทางด้านขวามือนะครับตรงนี้นะฮะท่านสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับให้ใส่รายละเอียดต่างๆนะครับผมมาดูในช่องแรกนะครับจะเป็นในส่วนของชื่อผู้ใช้งานนะครับต้องระบุเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับสามารถใส่ตัวเลขผสมได้รวมกันไม่เกิน8ตัวนะครับผมก็ทำการระบุไปได้เลยนะครับผม นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่ท่านใส่แล้วนะครับก็ให้ท่านนะครับมาระบุพิน6หลักนะครับผมระบุเป็นตัวเลข6หลักเท่านั้นนะครับก็ระบุไปเลยนะครับ เอาที่จำได้ง่ายๆนะครับ ต่อไปนะครับเป็นส่วนของชื่อนามสกุลนะครับก็ให้ระบุชื่อนามสกุลนะครับตรงกับเลขบัญชีที่ท่านจะใช้สมัครเลยนะครับผมก็กรอกเลยนะครับภาษาไทยเท่านั้นนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับก็ใส่เลขบัญชีนะครับเลขบัญชีนะครับก็ที่เราจะใช้สำหรับการโอนและถอนเงินเลยนะครับผมก็10หลักนะครับ แล้วก็มาเลือกธนาคารครับผมจะมีธนาคารให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับก็ให้เลือกอันที่ท่านใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับผม ผมใช้กรุงเทพนะครับก็เลือกกรุงเทพเลยนะครับโอเคครับ แล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับตรงนี้นะครับกรุณาใช้เบอร์ที่สามารถติดต่อได้จริงนะครับเพื่อรับรหัสผ่านจากทางเว็บนะฮะและเพื่อใช้ติดต่อท่านในกรณีฉุกเฉินนะครับผม10หลักเหมือนเดิมครับ โอเคครับผมกรอกเบอร์เสร็จแล้วนะครับข้างล่างนะครับจะเป็นในส่วนของ Line ID นะครับผม ระบุ Line ID ที่สามารถติดต่อได้จริงนะครับเพื่อใช้ติดต่อท่านในกรณีฉุกเฉินนะครับก็ให้กรอกไปเลยนะครับผม พันธมิตร ID นะครับถ้ามีก็ใส่นะครับถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับไม่เป็นไรนะครับผมหลังจากที่กรอกทุกอย่างครบแล้วนะครับผมก็ให้กดส่งไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ได้ทำการสมัครสมาชิกกับเว็บไซต์ 333be.com เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมถ้าสมัครเสร็จแล้วนะครับระบบก็จะเด้งให้เข้ามาในหน้านี้เลยนะครับผมก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับผมสามารถแทงได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ เรียบร้อยครับ นี่นะฮะจะเป็นในส่วนของโปรไฟล์บัญชีของเรานะครับผมสามารถฝากถอนเงินได้เลยนะฮะ ตรงนี้นะครับผมจะมีระบบฝากเงินอัตโนมัติด้วยนะครับผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับผมฝากรวดเร็วทันใจแน่นอนครับมาลองฝากกันได้นะครับสำหรับระบบฝากเงินของทาง 333be.com นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสามารถเข้ามาสมัครสมาชิกได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ